สอนออนไลน์อย่างไรให้สนุกได้ผลลัพธ์เกินร้อยสำหรับท่านที่กำลังอยากสอนออนไลน์ หรือสอนออนไลน์อยู่แล้วและอยากจะเพิ่มทักษะในการเลือกใช้เครื่องไม้เครื่องมือ เพื่อเอามาใช้สอนอย่างไรให้สนุก สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียน และก็ทำให้การสอนของเราหลักสูตรของเรามีประสิทธิภาพ ได้ประสิทธิผลเกินร้อยที่สำคัญเราอยากจะมาสร้างห้องเรียน เสมือนจริงทำอย่างไรได้บ้างครับ คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน สำหรับการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสม ให้สอดคล้องกับบริบท ของตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาผู้เรียน หรือการสอนของเรานะครับ ก็มีหลากหลายวิธีการเช่นกันครับ ที่สำคัญเราจะคุ้นเคยนะว่าเวลาเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของวิดีโอ e-learning ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะซึ่งก็จะมีพื้นที่หรือว่าแพลตฟอร์มในการเข้าไปเรียนรู้หลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศก็อย่างเช่น Udemy ในประเทศไทยก็อย่างเช่น Skillrate Edumall หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มกลางนะครับ ที่เรารู้จักกันในนาม เอ็ม โอ โอ ซี หรือ มูก ซึ่งก็ย่อมาจากนะครับโอ้ชื่อยาวเหมือนกันนะ Massive Open Online Courseware แปลให้ ตรงตัวเลยคืออะไรครับ ก็คือเป็นหลักสูตรที่สามารถเรียนผ่านออนไลน์จากระบบที่เปิดให้ใช้งานฟรีและรองรับผู้เรียนจำนวนมาก ยาวไหมล่ะนะหรือสั้นๆก็คือระบบสื่อสาระออนไลน์แบบเปิดนั่นเองครับ ถ้ายังยาวอยู่อีกก็เรียกชื่อเล่นเขาก็แล้วกันน้องมุกครับ เอ็ม โอ โอ ซี ซึ่งเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ครับในไทยมุกก็มีหลากหลายหลักสูตรเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าตาให้ดูนะครับว่าหน้าตาของแพลตฟอร์มนี้เป็นอย่างไร เรียนออนไลน์ สามารถที่จะทำแบบฝึกหัดทำแบบปฏิบัติต่างๆ ตามรายวิชา และที่สำคัญสามารถพูดคุยกับเพื่อนๆที่เรียนในวิชาเดียวกันได้เป็น community ดีๆนี่เองครับ หรือเรียนผ่านอะไรครับ YouTube เรียนผ่าน Facebook ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ที่บันทึกเอาไว้เป็นตอนๆ หรือจะหรือจะเรียนสดๆเลยกับผู้สอนก็คือผ่านการไลฟ์สดนะฮะ หรือจะเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของมีระบบ แอล เอ็ม เอส Learning Management System เช่น Top Quiz Skill ก็สามารถเข้ามาเป็นผู้สอนกับผู้เรียนได้ที่แพลตฟอร์มนี้ นี่คือตัวอย่างหนึ่งของแพลตฟอร์ม ส่วนวิธีการอัดหรือวิธีการบันทึกวิดีโอ e-learning นั้นนะครับ ก็มีหลากหลายเครื่องมือ ผมก็จะค่อยๆมาแบ่งปันนะฮะ สามารถใช้มือถือใช้แอปพลิเคชันบันทึกหน้าจอมือถือทำเป็นวิดีโอได้ หรือใช้ตัวโปรแกรมที่มีอยู่ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นตัว Zoom Cloud Meeting ตัว โอ บี เอส หรือตัว Camtasia ก็จะมีหลากหลายแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมมีทั้งแบบที่ใช้ฟรีด้วยหรือแบบเสียตังค์ด้วยนะฮะ หรือบางท่านนะครับเป็นลักษณะของการพูดคุยก็อาจจะมีการตั้งวิดีโอไว้เลย คือมี โทรศัพท์หนึ่งเครื่องสายไมค์หลักร้อย แล้วก็พูดเลยเสียงจะได้คมชัด ภาพชัดเจน นี่ก็คือสามารถทำเป็นลักษณะของวิดีโอ e-learning ได้ ซึ่งก็เหมาะกับเนื้อหาที่ต้องการอะไรครับ สร้างความรู้ความเข้าใจเบื้องต้น หรือเป็นวิธีการเป็น how to ที่สามารถทำตามได้อ่าเออ ก็สามารถทำเป็นวิดีโอ e-learning ได้ครับ step ที่สองครับ ถ้าเป็นการสอนที่มีลักษณะของการปฏิสัมพันธ์ สร้าง Interactive กับผู้เรียน มีให้ทำเวิร์กช็อป มีการพูดคุย คอมเมนต์ discuss สอบถาม อ่ะ ก็จะมีแอปพลิเคชันให้เราสามารถเลือกใช้งานที่ปัจจุบันที่ใช้กันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในตัวขององค์กรเอง หรือว่าโรงเรียนคณาจารย์เอง กลุ่มวิทยากรเองก็จะเช่นนะฮะ ตัวโปรแกรม Zoom Cloud Meeting หรือตัว Webex นะฮะ หรือแม้กระทั่งที่เป็นพื้นฐาน basic เลยก็คือ Line Call ครับ เพราะตัวของ Line Call Group นะฮะ สามารถที่จะสอนผ่านออนไลน์ได้ แชร์หน้าจอผ่าน พี ซี แชร์หน้าจอผ่านทางมือถือได้ ก็เป็นลักษณะของการเลคเชอร์ได้ discuss ได้นะครับ พูดคุยสอบถามได้ นี่คือจะเป็นแอปพลิเคชันพื้นฐานเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาอย่างอื่นมาช่วยสอนยังไงได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นตัวของถ้าเราสอนโดยใช้ Story Based Learning ก็อาจจะใช้โปรแกรม Netflix ได้ หรือใช้ TikTok ได้ ใช้เกมได้นะฮะ มาช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียน หรือใช้ลักษณะของ Area Based Learning Location Based Learning Problem Based Learning ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ตัวไหนเป็นฐานในเรื่องของการเรียนรู้ ก็สามารถประยุกต์ใช้แอปพลิเคชันได้ เดี๋ยวผมจะมีแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมต่างๆ มาช่วยสร้างสีสันในเรื่องของการสอนในหน้าถัดไปนะฮะ เอาละครับ หลังจากที่เราต้องการมาวัดผลกันบ้างครับ step ที่สาม เป็นลักษณะของการวัดผล ดูซิว่าผลลัพธ์ของการสอนนั้น ผู้เรียนเกิดความสำเร็จไหม ตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่า เกิดการต่อยอด เกิดความสร้างสรรค์หรือเปล่า เราก็สามารถที่จะมีพื้นที่หรืออาจจะเป็นลักษณะของการเป็นแพลตฟอร์มในการออกมานำเสนอผ่านอะไรบ้างครับ ก็เช่นเคยฮะ ผ่านช่อง YouTube ไหม ทำเป็น playlist ออกมา เป็นตอนๆออกมา หรือ Facebook กลุ่ม ซึ่งตอนนี้นะครับจะบอกได้ว่า Facebook กลุ่มปิดเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นห้องเรียนออนไลน์ได้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าจะเซตค่ายังไงให้เป็นลักษณะของแพลตฟอร์มออนไลน์ได้เช่นเดียวกัน ผ่านการไลฟ์สดไหมครับ หรือลักษณะของการผ่านซูมก็ได้ นี่คือเป็นเรื่องของการใช้เครื่องมือขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะวาง journey หรือเส้นทางของการเรียนการสอนออนไลน์ของเราอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของตัวหลักสูตรตัวแพลตฟอร์มแล้วกันที่ใช้งานกันอยู่นะว่ามีตัวไหนยังไงได้บ้างนะครับ ก็อย่างเช่น นี่ฮะโปรแกรมทั้งหมดเลยที่ผมนำมาแบ่งปัน ถามว่าในปัจจุบันนี้มีเยอะไหมมีเยอะมาก แต่โปรแกรมที่โชว์อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ผมมีโอกาสในลองทดลองใช้งานดูว่า work หรือไม่ work แค่ไหนอย่างไรบ้างอ่ะเช่น กรณีของ Webex Meeting กับ Zoom Meeting ฟังก์ชันการใช้งานจะคล้ายๆกันครับจะมีแบบที่ใช้ฟรีกับแบบเสียตังค์ถ้าเป็น Zoom ถ้าเรื่องของการใช้ลักษณะของ Conference มีดึงคนเข้ามาในกลุ่ม เข้ารหัสเข้ามาในกลุ่ม มีการถามตอบ อันนี้จะเหมาะมากครับ กับการต้องมีการโชว์สไลด์ ต้องมีการเขียนไวท์บอร์ดต่างๆอ่ะก็จะเหมาะมากทั้ง Webex กับตัว Zoom นะฮะสอง สองตัวนี้นะครับ Webex กับตัวของ Zoom นี้เหมาะมากๆเลย ซึ่งเราสามารถไปทดลองใช้งานได้นะครับ แม้กระทั่งการวิดีโอคอลโดยการใช้ Google Hangout หรือ Skype หรือว่า Line Call ก็ยังเป็นที่นิยมเช่นเดียวกัน เอาง่ายๆเลยว่าเราเนี่ยต้องการฟังแค่เสียง ต้องการเห็นหน้าด้วย หรือต้องการมีอะไรเขียน มีการแชร์ไฟล์ให้กันและกันเนี่ยก็สามารถเลือกใช้งานได้ครับผม ส่วนในขณะที่เราสอนเพื่อสร้างกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรา ซึ่งเป็นผู้สอนเองกับผู้เรียนเนี่ยจะผ่านเครื่องมือไหนได้บ้างครับ ผมแนะนำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Slido หรือ Menti หรือ Kahoot สามตัวนี้เราสามารถที่จะทดลองใช้งานดูได้ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างของการใช้ Menti สร้างปฏิสัมพันธ์ก่อนเรียนหรือว่าขณะเรียนได้ เป็นการตั้งคำถาม เป็นโจทย์ เป็นโพลเป็นคอมเมนต์ เป็นคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราสามารถ create ขึ้นมาในขณะที่เรียน ผู้เรียนจะอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ เพียงแค่อาจจะเข้าไปสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าลิงก์ใส่รหัสก็สามารถตอบ ตอบคำถามอะไรบางอย่าง แล้วมันก็จะโชว์แบบเรียลไทม์ให้เรากับผู้เรียนเนี่ยสร้างปฏิสัมพันธ์กันได้แบบทันท่วงทีกันเลยทีเดียวครับผม หรือมาดูฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งสีชมพูนี้จะเป็นปลั๊กอินที่ เอามา คาว่าฝังเอามาเชื่อมโยงกับตัวเว็บไซต์ของเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว WizIQ ProProf เหล่านี้คือเป็นระบบเรียนรู้แบบ e-learning ที่เป็นลักษณะของ Learning Management System มีระบบการเรียนการสอนที่มีทั้งตัววิดีโอได้ มีการให้แบบทำแบบฝึกหัด มีวิดีโอคอลอ่ะ ก็ถือว่าครบถ้วนเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเอามาใช้งานฟรีเนี่ยมีข้อจำกัดอยู่นะครับ ถ้าต้องการใช้ฟังก์ชันที่สูงขึ้นไปเนี่ยจะต้องเสียรายเดือนรายปีว่ากันไป ส่วนสุดท้ายที่อยากจะแบ่งปันเลยครับ โดยเฉพาะคุณครู คุณครูที่เป็นผู้สอนนะครับคณาจารย์ในมหาวิทยาลัย ก่อนหน้านี้นะฮะเราจะคุ้นเคยกันนะครับสำหรับกลุ่มผู้สอนนะฮะก็จะใช้ Google Classroom เพราะว่า Google Classroom นี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันฟรี โดยเฉพาะถ้าเป็นกลุ่มของโรงเรียนที่เป็นของโรงเรียนนะฮะสถาบันการศึกษา เอ ซี ดอท ที เอช นะฮะก็จะสามารถใช้ตัว Google Classroom นี้คือฟังก์ชันฟรี ด้วยเหมือนกันนะครับ มีฟังก์ชันเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Google Drive Google Sheet Google Slide หรือเชื่อมโยงกับ YouTube ได้หมดเลย แบบเรียลไทม์สามารถตั้งเป็นห้องเรียน มีรหัสเข้าห้องเรียน ในห้องเรียนก็สามารถตั้งเป็นกลุ่มได้อีกครับตั้งเป็นกลุ่มรายวิชาเป็นงานกลุ่ม สามารถที่จะทำเป็นแบบฝึกหัดทำแบบทดสอบ ส่งเป็นรายคนตรวจคะแนนให้คะแนนได้อ่ะอันนี้คือจะเป็นลักษณะของ Virtual Classroom มากๆเลยตัวตัว Google ของ Classroom นะฮะ อีกหนึ่งตัวที่ผมทดลองใช้งานดูแล้วนะครับ ที่จริงเมื่อก่อนนะฮะโลโก้เขาจะแบบนี้ครับ Edmodo แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว น่ารักขึ้นมาเป็นทีเดียว ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของ Learning Management System ที่ดีงามเหมือนกัน เป็นห้องเรียนเสมือนจริง ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าให้ทั้งครูทั้งผู้เรียนนักเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองเข้ามาใช้งานได้ เป็นพื้นที่ในการร่วมกันเรียนรู้ในการเพิ่มทักษะการสื่อสาร ทักษะการศึกษาได้ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวแต่ละตัวนี้คือเดี๋ยวจะเอาหน้าตาเอาวิธีการมาโชว์ให้กับเพื่อนๆ ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วน Teachable ก็คือเป็นตัวอย่างของตัวแพลตฟอร์มสำหรับสร้างเป็นวิดีโอ e-learning สามารถเข้ามาใช้งานได้ครับ มีบริการให้ใช้งานฟรีเช่นเดียวกัน เอาละครับ นี่คือเบื้องต้นที่เราได้เห็นคร่าวๆว่าเราดูซิว่าเราเนี่ยสอนแบบไหน ผู้เรียนเป็นแบบไหน เราจะสามารถใช้เครื่องมือตัวไหนอย่างไรกันได้บ้างครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ กรณีที่เราเนี่ยต้องการที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนก่อนเรียนหรือขณะเรียนนะครับ เราก็สามารถใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ว่า Mentimeter เมื่อสักครู่นี้นะฮะพอเราทำเสร็จนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ย create รหัสขึ้นมา เราก็สามารถส่งลิงก์ Menti ไปให้กับเพื่อนๆ หรือลูกศิษย์ของเรา แล้วเพื่อนๆ หรือลูกศิษย์ของเรานะครับ จะเข้ามาเรียนหรือจะเข้ามาร่วมตอบแบบสอบถาม หรือร่วมเล่นกิจกรรมกับเราก็เพียงแค่กรอกรหัส หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถโชว์ display ตรงนี้ขึ้นมาครับ หลังจากที่เราเข้าไปในเว็บกรอกรหัสหรือสแกน คิว อาร์ Code ในมือถือก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ เป็นคำถามพร้อมกับวิธีการในการตอบ ก็จะสามารถ create ได้หลากหลายเหมือนกันครับ จากนั้นผลลัพธ์ก็แสดงออกมาลักษณะแบบนี้ฮะ ซึ่งเราสามารถเอาผลลัพธ์มาโชว์แบบเรียลไทม์เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนได้ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวอย่างนะฮะหนึ่งหนึ่งตัวอย่างนะในการสร้าง Interactive กับผู้เรียนของเรานะครับผมแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเราต้องการใช้เครื่องมือไหน สอดคล้องกับเราหรือไม่อย่างไรนะครับสำคัญมากคือเป้าหมายของการสอนในครั้งนั้นคืออะไรต้องชัดเจนวัตถุประสงค์ที่จะให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงระดับไหนล่ะ ระดับความเข้าใจไหม ระดับการนำไปใช้หรือระดับการวิเคราะห์ สังเคราะห์ใหม่ หรือสร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเราก็สามารถที่จะวางวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนของเราได้นะครับ กลุ่มผู้เรียนวิธีการสอนจะสอดคล้องกันครับ ที่สำคัญนะครับ เราต้องมีช่องทางในการติดตาม ตอนนี้แม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกันกับผู้เรียนนะฮะ คือมีแอปพลิเคชันในการสร้าง community ต่างๆ มากมาย ว่าจะเป็นใน ไลน์ Group Facebook Group เหล่านี้เป็นต้นนะครับอ่ะ แล้วเมื่อเรามีหลักสูตรที่ชัดเจนแล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเราต้องเอามาจัดเรียงเป็น storyboard นะฮะ storyboard ว่าเฮ้ยคือ อี พี แรกบทแรกจะต้องมีภาพไหนอาจจะร่างเข้ามาคร่าวๆก่อนใช้ภาพอะไร keyword หรือ topic ที่เราต้องใช้หรือตัวอย่างที่เราต้องเอามาเพิ่มเติมความเข้าใจนี้อะไรบ้างหรือเครื่องมือที่จะเอาประกอบในการเรียนการสอนนั่นคือมีอะไรบ้างถ้าเราทำแบบนี้เอาไว้เป็นภาพรวมให้จบที่หนึ่งกระดาษหรือหน้ากระดาษแผ่นเดียวนะครับจะทำให้เราเห็นภาพรวมของการเรียนการสอนและหาเครื่องมือในการใช้งานได้เหมาะสมกับเนื้อหาของเรานะครับผม ที่สำคัญตอนนี้ผมเองก็เปิดหลักสูตรสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสร้างเป็นวิดีโอคอร์สออนไลน์ผ่าน Zoom Cloud Meeting เป็นพื้นฐานเลยนะฮะคือหลายคนเนี่ยอยากจะเอา PowerPoint ที่มีอยู่เอามาทำเป็นคอร์สออนไลน์บันทึกสอนออนไลน์ได้ยังไงบ้างผมก็เปิดสอนอยู่ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาติดตามได้ที่นี่ฮะ ไลน์ โอ เอ แอท เด่น แคปวิชั่น ได้นะครับเนื้อหาหลักสูตรไม่ได้สอนแค่เรื่องของการบันทึกวิดีโอแต่เราจะสอนตั้งแต่เรื่องของการสร้างเลยครับออกแบบกราฟิกด้วยมือถือออกแบบกราฟิกด้วยโปรแกรมง่ายๆแต่เป็นมืออาชีพนะครับที่สำคัญเมื่อเราออกแบบเสร็จมี PowerPoint Template สวยๆทำเป็นคอนเทนต์ออกมาแล้วเราจะเริ่มบันทึกเป็นวิดีโอได้ยังไงบ้างและที่สำคัญเลยเราจะเอาไปสร้างเป็นห้องเรียนเสมือนจริงผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดหรือเป็น YouTube Channel ได้อย่างไรกันบ้างครับเราก็จะได้เป็นห้องเรียนออนไลน์เสมือนจริงในลักษณะของเขาเรียกว่าวิดีโอ e-learning นะฮะตรงนี้เลยนะเป็นหลักสูตรพื้นฐานนะครับพื้นฐานเลยสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกันได้สอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่นี่เลย แอท เด่น แคปวิชั่น หรือมาที่เว็บไซต์เชื่อมคน ดอทไลน์ นะครับครูเด่นเชื่อมคนได้ครับจะมีรายละเอียดของหลักสูตรและที่สำคัญครับสำหรับหลักสูตรอื่นๆที่กำลังจะออกมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆครูคณาจารย์และก็กลุ่มวิทยากรผู้เป็นผู้ถ่ายทอดเนื้อหาต่างๆนะครับก็รอติดตามรับชมรับฟังเร็วๆนี้จะมีเป็นเป็นคอร์สเลยนะครูทอล์กสอนออนไลน์ง่ายนิดเดียวมีทั้งหมด สิบ อี พี ด้วยกันและแต่ละ อี พี นะครับถ้าต้องการลักษณะของเข้ามาเวิร์กช็อปก็จะมีกลุ่มฮะจะมีกลุ่มตรงนี้เลยจะเป็นกลุ่มที่จะเข้ามาเวิร์กช็อปเป็นรายวิชาได้นะฮะเพราะว่าเป้าหมายเลยก็คือว่าเราอยากจะแบ่งปันความรู้นิดนึงที่เราศึกษาและก็เรียนรู้มาเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะเอาองค์ความรู้คอนเทนต์ต่างๆที่มีอยู่ออกมาแบ่งปันผ่านโลกออนไลน์เอาละครับสำหรับคลิปนี้ใช้เวลาอันเหมาะสมเดี๋ยวเจอกับคลิปดีๆถ้าต้องการสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถส่งคำถามได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆคณาจารย์ทุกท่านนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและพบกันในครั้งต่อไปสวัสดีครับ